สวนสนุกสระน้ำโกสินารายณ์ที่บ้านโป่ง มากมีแฟมิลี่เย้ สวัสดีครับเพื่อนๆและน้องๆทุกคนวันนี้น้อง Tammy มาเล่นที่สวนสนุกที่สระน้ำโกสินารายณ์ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีกันนะครับที่นี่เป็นสถานที่ที่สำหรับชมโบราณสถานเมืองสัมพุปัตตนะนะครับซึ่งเป็นโบราณสถานในสมัย เขมรเรืองอำนาจนะครับใครที่จะมาชมปราสาท ซากปราสาทก็มาที่นี่ได้นะครับส่วนน้อง Tammy นะครับพอมาถึงที่นี่ก็เห็นนี่เลยนะครับสนามเด็กเล่นนะครับที่อยู่หน้าพิพิธภัณฑ์นะครับนี่มีเครื่องเล่นมากมายเลยนะครับน้อง Tammy ก็มาทดลองเล่นเครื่องเล่นต่างๆนะครับ นะครับ ชิงช้าน้อง Tammy เล่นไม่ได้ก็เลยมาเล่นที่นี่สไลเดอร์นะครับต้องปีนขึ้นหน่อยนะครับ นี่นะครับน้อง Tammy ขึ้นสไลเดอร์มาแล้ว น้อง Tammy ชอบมากเลยนะครับสไลเดอร์เห็นที่ไหนก็อยากจะสไลด์ลงมาเลยนะครับ เอาละครับเตรียมตัวสไลเดอร์ลงมาเลย นะครับสไลเดอร์มาแล้วรอบแรกนะครับ นี่นะครับดูว่าน้อง Tammy จะไปเล่นอะไรต่อนะครับ นี่ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ เนี่ยนะครับที่เป็นรูปวงกลมๆครึ่งเนี่ยน่าสนใจ ครับเดี๋ยวสำรวจก่อนนะครับว่าน้อง Tammy จะไปเล่นอะไรกันต่อดีนะ นี่เห็นชิงช้าแล้วเห็นชิงช้าแล้วนะครับชิงช้านี้นั่งได้แน่นอนนี่นะน้อง Tammy ได้นั่งชิงช้าแล้วนะครับ วิว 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 วิวโอ้โหนั่งแบบชิลๆมากเลยนะครับ เอาละเล่นชิงช้าเสร็จเดี๋ยวน้อง Tammy จะไปเล่นอย่างอื่นกันต่อ นะครับเดินวนเวียนไปวนเวียนมาดูซิว่าน้อง Tammy จะเล่นอะไรได้บ้างนะ รู้สึกว่าจะไปที่ชิงช้าไปที่สไลเดอร์เหมือนเดิมนะ นี่กำลังขึ้นสไลเดอร์สีเหลืองอันนี้นะครับ มาละ ขึ้นไปแล้วนะดีว่านี่ดีนะครับว่าวันนี้ฝนไม่ตกนะครับน้องเล่นได้สบายเลยแล้วก็แดดก็ไม่ร้อนด้วย นี่นะครับมาแล้วเอ้ย สไลเดอร์ลงมาเลยปิ้ววึบมานะครับ เอาละไปต่อไปต่อ โอ้ตรงนี้เครื่องเล่นตรงนี้เก่านะอันตรายไม่น่าเล่นนะครับเดี๋ยวไปเล่นตรงอื่นก่อนดีกว่า นี่น้อง Tammy ก็มาปีนลูกโลกรู้สึกว่ามีแค่ครึ่งเดียว นะครับแต่ว่าก็จะ ไม่น่าเล่นเท่าไหร่นะครับอันนี้ นี่จะลอดไปข้างในเดี๋ยว Tammy ก็กลัวจะเปื้อนนะครับ เอาละมาตรงนี้กันดีกว่า นี่นะครับมาลอดช่องตรงนี้กันหน่อยนี่นะครับ ลอดไปลอดไปลอดไปเลย ก่อนที่จะสนุกก็ต้องลำบากนิดนึงนี่ในการเดินลอดช่องตรงนี้นะครับ นี่นะน้องๆเดี๋ยวก็จะมาออกช่องนี้แล้วก็จะสไลเดอร์ลงมา นี่ได้เวลาความสนุกแล้วสไลเดอร์ลงมาเลย นะครับสไลเดอร์ลงมาเลย1 2 3
ฝากกดไลค์กดกระดิ่งและฝากชมคลิปต่อไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ